สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มมีเซรั่มบำรุงผิวกายตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆมาแนะนาเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสําหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มองหาครีมบำรุงผิวนะคะหรือว่าเซรั่มบำรุงผิวกายที่ช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นยาวนานแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วยังช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นได้จริงแล้วก็ส้มแนะนําตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆซิริลลินไวท์เทนนิ่งบอดี้เซรั่มนะคะเพื่อนๆที่ส้มเลือกเจ้าตัวนี้นะคะมาแนะนําในวัน เพื่อนๆเพราะว่าเขาแตกต่างจากครีมบำรุงผิวนะคะธรรมดาทั่วไปคือจริงๆแล้วห่างไม่ใช่ครีมนะคะเพื่อนๆเขาเป็นเนื้อเซรั่มค่ะคือเปิดออกมาใช้ครั้งแรกคือส้มว้าวมากนะคะเพื่อนๆคือเป็นเนื้อเซรั่มจริงๆนะคะเป็นเจลใสๆเลยนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะแถมยังคงความชุ่มชื่นให้กับผิวส้มในยาวนานมากๆจะบอกว่าเจ้าซร l i n ไ v i ทนน i ่ง n g Body ซรั u m ตัวนี้นะคะเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งไอเทมติดกระเป๋าของส้มไปแล้วละค่ะมันดียังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดู เนื้อเซรั่มของเขาก็เลยดีกว่านะคะนี่นะคะเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่าพอส้อมบีบออกมาจากหลอดเนี่ย เขาจะเป็นเจลใสๆนะคะเพื่อนๆเจลใสๆ,ๆลื่อนๆนะคะไม่เหนียวเหนินหนะนะคะที่สําคัญเนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นที่แรงมากนะคะทาปุ๊บนะคะผิวของส้มเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นทันทีเลยค่ะที่สําคัญนะคะซึมง่ายมากไม่ลอยเคลือบผิวเหมือนครีมตามท้องตลาดทั่วไปนะคะเพ, <co lle> เ,พเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยว่าสารบำรุงแต่ละชนิดที่อยู่ในเจ้าหลอดนี้นะคะ สามารถซึมลึกลงไปนะคะบำรุงผิวของเราเนี่ยได้ล้ำลึกกว่านะคะเพื่อนๆเ,เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แล้วต้องเห็นผลกว่าค่ะส่วนผสมของเขานะคะไม่ได้หมดแค่อัลฟาอาบูตินหรือวิตามินซีนะคะเ,เพื่อนมีวิตามินอีนะคะกลูต้า มีส่วนผสมของน้ําแร่และคอลลาเจนอีกด้วยนะคะเพื่อนเพื่อนช่วยปกป้องนะคะและฟื้นฟูผิวจากการทําร้ายของรังสี UV ได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะช่วยปรับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะให้กลับมาสมา่ำเสมอทั่วเรือนล่างนะคะเ mm hmm. พื่อนๆนคือส้มชอบมากๆจริงๆนะคะสําหรับเพื่อนๆนคนไหนนะคะ mm hmm. ไม่ชอบแบบความเหนียวเหนอะของเงนื้อครีมนะคะ mm hmm. แล้วก็อยากมีผิวที่กระจ่างใสไร้ปัญหาผิวนะคะเ mm hmm. พื่อนเพื่อนส้มแนะนําเลยค่ะ ซีรีส์ไวท์เทนนิงบอดีเซลลมตัวนี้เท่านั้นค่ะเ,เพื่อนๆบ๊ายบาย